ครับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับขึ้นมาเบิ่งอ้อยหลังจากที่ตัดอ้อยเข้าโรงงานนะครับ ว่างขึ้นมา สำรวจเบิ่งแปลงอ้อยนะครับ อ้อยแปลงนี้เป็นพันธุ์ตองหนึ่งนะครับ ลักษณะของอ้อยนะครับปลูกกับบ่ได้ ใส่พันธุ์อ้อยหลายนะครับ อ้อยงามคักครับ แน่นปึก แต่ก็ดี อาจจะเป็นเนื่องจากว่า ได้ใส่ขี้ไก่ รองพื้นนะครับ ตัวนี้นอนกอลง ครับนอนกอแล้วก็ หน่ออ้อยก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ พันตองหนึ่งนะครับ เขียว เขียวเข้มเลย จะมีหนอนกอกิน บ้างนะครับ ตัวนี้อ้อยโตพันตองหนึ่งนะครับ เป็นอ้อยตอตัวนี้ ก็จะมีโรคใบขาวนะครับก็ต้องขูดออก กับอ้อยตอ ช่วงนี้บ่ท่านได้บำรุงหยังนะครับ ท่านได้ใส่ปุ๋ยบ่ท่านได้ เฮ็ดกิจกรรมหยัง อ้อยตอก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับเกิด เดี๋ยวฝนมาก็จะใส่ปุ๋ย ฝังปุ๋ยใส่ขี้ไก่ บำรุง ครับอันนี้บรรยากาศ สวนอ้อยนะครับ ขึ้นมาเบิ่ง หลังจากที่ตัดอ้อยเสร็จนะครับ การแตกกอ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็ยัง บ่ทันได้ให้ปุ๋ยให้หยังนะครับก็เลย อาจจะ บ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ เดี๋ยวรอฝนกะสิมาฝังปุ๋ยนะครับ ฝังปุ๋ยให้แล้วก็ โรยขี้ไก่ ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อไปครับ